ยิ่งใกล้งานแต่งก็ยิ่งทวีความหวานขึ้นไปทุกที ล่าสุดหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โชว์เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาววิกกี้แต่งงานแบบเรียบง่าย ณ บ้านกลางเขาใหญ่ของหนุ่มเวียร์ ซึ่งมีหนุ่มนัทอติรุจน้องชายคนสนิทเป็นสักขีพยานรักครั้งนี้ พร้อมเก็บโมเมนต์แห่งความสุข ถ่ายเป็นวิดีโอโพสต์ลงช่อง Youtube ของตัวเองโดยเวียร์และวิกกี้มีฤกษ์จัดพิธีแต่งงานในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ทางสำนักข่าว NEWSPLUS ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ